สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ สำหรับคนที่เกิดปีกุน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีกุนในช่วงเดือนนี้อาจจะมีอิทธิพลของไพ่ที่ยังมีปัญหาเข้ามานะคะ เล็งอยู่นะ ซึ่งอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงาน เรื่องของปัญหาความขัดแย้งเรื่องของเงื่อนไข เรื่องของข้อเสนอนะ ซึ่งอาจจะเข้ามาด้วยห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นอาจจะมีปัญหาด้านกฎหมายหรือคดีความเข้ามา ต้องระมัดระวังตรงส่วนนี้นะคะ แต่มองว่าไอ้ปัญหาที่เข้ามาเนี่ย มันยังเป็นปัญหาที่ยังทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆอ่ะ หรือทำให้เกิดการเริ่มต้นเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองเนี่ยนะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจนะ มีเรื่องของความคิดมาก ความไม่สบายใจ เป็นคนที่ชอบกังวลหรือคิดไปก่อนนะคะ ฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของความคิดเรื่องของความไม่สบายใจด้วย อาจจะมีคนเข้ามาทำให้เกิดความว้าวุ่นใจ โดยเฉพาะอารมณ์เนี่ยค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงเลยนะ เป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังนะ อย่าไป ทำในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดี โดยเฉพาะเนี่ยไปพูดในเรื่องด้านลบๆของผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ห้ามไปพูดหรือไปปรามาส เคยพูดหรือทำสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะ ขอให้กลับไปขอขมา ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะ หรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาให้กลับไปขอขมาท่านด้วยความตั้งใจจริง รวมถึงคนไหนอ่ะที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเคยบนบานศาลกล่าวเอาไว้แล้วด้วย แต่ต้องดูว่าเราได้ไหม ถ้าได้แล้วให้กลับไปแก้นะคะแต่ถ้ายังไม่ได้นะ ก็ให้อธิษฐานจิตบอกท่านว่าเรายังรอให้ท่านช่วยเหลืออยู่นะ เมื่อไหร่ที่ความปรารถนาของเราสำเร็จแล้ว เราก็จะกลับไปนะคะ ทำบุญให้ท่านหรือแก้ตามที่เราได้ตั้งในเรื่องของคำสาบานเอาไว้นั่นแหละ หรือคำบนบานเอาไว้แหละนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ยังเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน แต่ให้ระมัดระวังนะ จะมีปัญหาเงินที่จะได้อาจจะเป็นการเสียมากกว่า หรือเรื่องของความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์เนี่ยยังต้องระมัดระวังในตำแหน่งนี้ มันจะเป็นเรื่องของการเงินที่ต้องมีอะไรที่ต้องแลกเปลี่ยนน่ะ สมมติว่าบางคนเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเข้ามาโชคการเงิน บางคนนี้เขาเอาเงินมาให้เราเลยนะ มาช่วยเหลือ แต่ตำแหน่งของผู้ใหญ่ของคนที่เกิดปีกุนในช่วงนี้มันจะเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยน คือเราต้องเสียสละบางอย่างไป เพื่อที่จะได้บางอย่างมาแบบนี้ฉะนั้นอาจจะต้องไประมัดระวังเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์ที่เราได้รับ หรือสิ่งที่เราจะต้องเสียในตำแหน่งนี้ด้วย ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนี่ก็จะมีปัญหากันนะ อาจจะมีความไม่เข้าใจกัน มีความระแวงสงสัย แล้วก็มีเรื่องของความขัดแย้งกินแหนงแคลงใจกันน่ะ ต้องระมัดระวังตรงส่วนนี้เช่นเดียวกัน ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยเดือนนี้จะมีเหตุให้ต้องซ่อมบ้าน นะคะ มีเหตุที่จะต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือร้านนะ มันจะมีค่าใช้จ่ายต้องไปตรวจสอบดูด้วย ว่าตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งที่มีรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวนะคะ ก็ให้ไปแก้ซะ จะทำให้เรื่องของการเงินไหลเข้าบ้านหรือร้านมากยิ่งขึ้น นี่คือเงินมันอยู่ในบ้านหรือร้านแล้วนะ เพียงแต่ว่ามันเป็นลักษณะของการเงินที่มันไหลเข้ามา แต่ว่ามันทำให้เสียออกไปอ่ะ เก็บเงินไม่อยู่อ่ะ พูดจริงๆเลยบ้านหรือร้านเนี่ยเก็บเงินไม่ได้ มีแต่หนี้ มีแต่เรื่องทำให้เรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะคะ เสียหาย แล้วก็ในตำแหน่งของบ้านหรือร้านเนี่ยบางทีอาจจะมีคนเจ็บคนป่วยนะ มีดวงจะถูกหลอกถูกโกงด้วย ปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความ ก็ต้องไปปรับดูไปดู แล้วก็ดูตรงหิ้งพระด้วย หิ้งพระมืดไปไหมนี่มองว่าหิ้งพระยังมืดไปนะ ฉะนั้นต้องทำให้หิ้งพระนี่มีความสว่างขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็กราบเคารพบูชาถวายน้ำดื่มทุกวันน่ะ โดยเฉพาะในช่วงวันพระเนี่ยนะคะ จะทำให้ดวงชะตาที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องบางคนมีปัญหาเรื่องของการเงินนะ หรือเรื่องของผลประโยชน์อาจจะเป็นเรื่องบ้านก็ได้ เรื่องรถก็ได้ หรืออาจจะมีเรื่องของอ่าปัญหาการเงินบางอย่าง ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลนะในเรื่องของความไม่เข้าใจกัน อันนี้ก็ให้ไปปรับนะในในตำแหน่งนี้ด้วยนะ แล้วก็ไม่ควรไปค้ำประกันนะคะ หรือว่าอาจจะต้องพูดคุยกันให้มากๆหน่อย ในตำแหน่งของบริวารถือว่ายังได้บริวารที่เก่งนะ บริวารที่ค่อนข้างที่จะขยันในเรื่องของการทำงานแต่หัวแข็งนะคะ อาจจะควบคุมบริวารยากหน่อยนึง สื่อสั่งงานอะไรไปแล้วนี่ไม่ฟังเลยเถียงอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ทำโดยที่ไม่ปรึกษา อาจจะได้บริวารแบบนี้ แต่ถ้าถามว่าบริวารเก่งไหมก็เก่งแหละ เก่งเรื่องงานนะคะ แต่ว่าอารมณ์ร้อนเท่านั้นเองนะ ต้องไปเตือนกันบ้างแหละว่า ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้ง ไม่ใช่แต่กับตัวเราเองนะ กับการที่เราจะไปติดต่อธุรกิจการงานด้วย โดยเฉพาะคนบางคนทำงานกับหน่วยงานข้าราชการเนี่ย ต้องแบบมีความสุภาพนะ ไม่งั้นมันจะไปมีปัญหากับหน่วยงานต่างๆ ในตำแหน่งของลูกนะคะ หรือหลานเนี่ย ก็ถือว่าอาจจะมีข่าวในเรื่องของการงานหรือการเรียน แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเหมือนกันติดขัดไม่ราบรื่น แล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาทะเลาะกับคู่ร่วมงานบ้าง หรือทะเลาะกับคนที่เรียนอยู่ด้วยนะ หรือว่าการงานการเรียนมันยังติดติดขัดขัดอยู่ หรือว่าเขาอาจจะอยากเปลี่ยนสายการเรียนก็ได้ ซึ่งอาจจะทำให้คนที่เกิดปีกุนรู้สึกว่าลูกหรือหลานเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยขยันในเรื่องของการเรียนเลย แล้วก็มีความคิดที่แตกต่างแล้วก็ไม่ค่อยมุ่งมั่นเท่าไหร่ ตรงส่วนนี้มันไม่ได้แย่อะไร ถือว่าเขายังเป็นคนเก่งอยู่ บางคนลูกหลานก็ไม่อยากเรียนหนังสือแล้วอ่ะ อยากออกมาทำงานแบบนี้ก็ได้ มันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อะไรก็ตาม ช่วงนี้คือความเข้าใจเท่านั้นนะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนี่ถือว่าดี เพื่อนหน้าที่จะเข้ามาทำให้การทำงาน เกิดการขยายตัว หรือการร่วมงานกัน สองถึงสาม คนเป็นกลุ่มเป็นทีม ส่งผลดีค่ะแล้วโดยเฉพาะคนที่เป็นเซลล์เนี่ยนะคะ หรือว่าคนที่เป็นตัวกลางตัวแทนเนี่ยจะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานนี่ขยับขยายมากยิ่งขึ้น คนที่เกิดปีกุนเนี่ย อารมณ์ก็ค่อนข้างว้าวุ่นนะ จู้จี้จุกจิก หรืออาจจะมีคนเข้ามาจู้จี้จุกจิกเราเยอะก็ได้นะ ได้รับแรงกดดันอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ ทำก็ไม่ถูกใจไปหมดเลยนะ แต่ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีความคิดที่จะปรับตัวแล้วล่ะหรือสร้างเป้าหมาย ความรักนี่อาจจะเป็นรองละอาจจะมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานนะคะหรือว่าสร้างโอกาสให้กับตัวเองมากกว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกไม่ต้องไปกังวลใจนะปัญหาต่างๆนะยังแก้ไขไปได้รวมถึงเรื่องของการเดินทางเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตให้มีความสดชื่นแจ่มใสอ่ะมองโลกในแง่ดีอ่ะยังเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่เกิดปีกุนอยู่นะ การทำงานของคนที่เกิดปีกุนนะคะมีไพ่การทำงานปรากฏขึ้นถึงสองใบถือว่างานยังมาก คนปีกุนเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้การงานของเขาเคลื่อนไหวค่อนข้างยากหรือผลตอบรับเนี่ยไม่ค่อยเป็นไปตามที่คิดเท่าไหร่พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้อาจจะเป็นช่วงเดือนที่มีเรื่องของการขยายธุรกิจการงานเกิดขึ้นโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการขยายช่วงเวลาการทำงานด้วยซึ่งถือว่าส่งผลในด้านดีแต่พอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนไปแล้วถึงปลายเดือนนี้ต้องระมัดระวังจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานเรื่องของเงื่อนไขเรื่องของสัญญาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจอาจจะต้องไปแก้ไขหรือปรับปรุงในช่วงปลายเดือนนี้ด้วยและบางคนนี่อาจจะถูกยกเลิกถูกเลื่อนในเรื่องของธุรกิจการงานในช่วงกลางเดือนนะอันนี้ต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นปัญหากับบริวารปัญหากับเพื่อนร่วมงานปัญหากับผู้ใหญ่นะคะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานที่ต่างๆก็มีโอกาสที่จะเข้ามากระทบด้วยก็คือช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนน่ะมันจะต้องไประมัดระวังเรื่องสัญญาเรื่องของเงื่อนไขหรือบางทีเรื่องของงานที่เรารับมาอาจจะเกิดความล่าช้าทำให้ได้รับผลกระทบก็ได้นะฉะนั้นปัญหาที่อาจจะเข้ามานะต้องมีสติให้มากๆแล้วก็พยายามที่จะเข้าไปนะควบคุมดูแลนะคะอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่การเงินก็มีรายได้เข้ามานะเจ็ดเหรียญกับเก้าเหรียญนี่คือการเงินดีอยู่แล้วแต่คนที่เกิดปีกุนเนี่ยรายได้มากก็ใช้จ่ายเยอะเหมือนกันเดือนนี้จะมีเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์โดยเฉพาะเรื่องของเอกสารด้านการเงินต้องตรวจสอบก่อนเซ็นทุกครั้งนะไม่งั้นจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะแล้วตำแหน่งของบ้านเนี่ยหรือร้านค้านี้มันจะมีค่าใช้จ่ายเยอะมากๆเลย มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความ ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็สุขภาพร่างกายก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งด้วยซึ่งทำให้มีปัญหาค่าใช้จ่ายฉะนั้นจะต้องไปทำให้บริเวณหิ้งพระมีความสว่างให้มากที่สุดหิ้งพระอยู่โซนด้านหน้า แต่ว่ายังโดนความมืดปกคลุมอยู่ นะคะฉะนั้นทำให้สว่างซะหิ้งพระเนี่ยหันไปทางหน้าบ้านนะแล้วทำให้เกิดความสว่างมันจะดึงดูดโชคการงานแล้วก็เกิดความราบรื่นในหลายๆเรื่องนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดความรักความสัมพันธ์ไม่โดดเด่นเลยคนที่เข้ามาอาจจะเป็นปัญหารักแทรกซ้อนหรือเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว ฉะนั้นคนโสดไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ให้มุ่งเน้นในเรื่องของการทำงาน หรือคนที่เข้ามาให้เป็นเพื่อนกันดีกว่า ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหากันมาก่อนแล้วล่ะ เรื่องเงินเรื่องงานขัดแย้งกันตลอดเวลา พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ยังมีปัญหาชีวิตคู่อยู่ ทำให้เรื่องของความรักก็ไม่ค่อยสดใส โดยเฉพาะปัญหามือที่สาม หรือปัญหารักแทรกซ้อนนี่ต้องระมัดระวังนะ ต้องปรับกันให้เยอะๆ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนี่ต้องระมัดระวังปัญหาโรคเครียด โรคไมเกรน โรคคิดมาก อาการพักผ่อนไม่เพียงพอ โรคซึมเศร้าเลย แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้นะคะ อาการอักเสบภายใน มีความอ่อนเพลีย ผิวหนังเป็นผื่นคัน แพ้อักเสบ หัวใจ ความดัน มีโอกาสที่จะติดเชื้อต่างๆด้วย บางคนมีปัญหาโรคประจำตัว บริเวณทรวงอกหรือเต้านม ช่องท้องกระเพาะอาหาร ระบบทางเดินอาหาร ถุงน้ำดี ท่อน้ำดี บางคนมีปัญหามาก่อนนะ อาจจะมีการเจ็บป่วยหรือผ่าตัดมาก่อนแล้วด้วยซ้ำ ฉะนั้นยังต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มากๆ แล้วก็การทำงานนะคะ ของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดี นี่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกินไม่เป็นเวลา แล้วก็กินอาหารอาจจะรสจัดเกินไป รวมถึงอาจจะกินอาหารที่จุกจิกอ่ะ ฉะนั้นต้องไปควบคุมเรื่องของการกินนะ แล้วก็ดื่มน้ำให้มากๆหน่อย น้ำเปล่านะคะ จะทำให้เรื่องของการทำงานของตับหรือฮอร์โมนดีมากขึ้น บางคนนั่งทำงานอย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่ค่อยเคลื่อนไหวด้วย แล้วก็ตำแหน่งการทำงานของม้ามก็ไม่ค่อยดี ม้ามทำงานไม่ดีก็ส่งผลในเรื่องของกระดูก มีอาการอักเสบ ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่า บางคนเป็นโรคเกาต์เลย แล้วก็มีอาการปวดเหงือกปวดฟัน ส่งผลในแบบสายตาด้วยนะ ปัญหาทุกอย่างเลยก็คือเกิดจากความเครียดนั่นแหละ ถ้าเราสามารถลดความเครียดได้ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบปกติอะรับประทานอาหารให้ให้ถูกต้องให้เป็นเวลาดื่มน้ำให้เพียงพอ พักผ่อนนะคะ ให้เพียงพอร่างกายก็จะกลับมาดี คุณสุภาพสตรีก็ต้องระมัดระวังนะ เรื่องของมดลูกช่วงล่าง เรื่องของของเหลวในร่างกายประจำเดือนต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาเช่นเดียวกัน คือบางคนเนี่ยสุขภาพร่างกาย ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่กำลังวางแผนที่จะไปทำศัลยกรรม ซึ่งบอกว่าการทำศัลยกรรมในช่วงเดือนนี้จะมีปัญหา จะมีการอักเสบนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการเรื้อรังเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นทุกครั้งที่เราจะต้องไปทำเนี่ย เราจะต้องปรึกษาคุณหมอ แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีก่อนเข้ารับการนะคะ ผ่าตัดทุกครั้งด้วยนะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเอง ที่ต้องไปดูแลหรือใส่ใจนะ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วย แล้วก็สุขภาพร่างกาย ของอ่าญาติพี่น้องอ่ะ คู่ครองคนรัก เรื่องของลูกหลานหรือบริวาร ก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไรไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่างานน่ะนะคะยังสามารถแก้ไขไปได้แหละนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานหรือธุรกิจการค้าเนี่ย หรือคนที่ทำงานเป็นเซลล์เป็นตัวกลางเป็นตัวแทนเนี่ยยังถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะ บางคนธุรกิจการงานก็ยังมีลูกค้าประจำอยู่ฉะนั้นมองว่าการทำงานเนี่ยยังเกิดโอกาสนะเดือนนี้อาจจะติดขัดบ้างแต่ นะถ้ามีเรื่องของการพูดคุยกันแล้วนะคะหรือว่าผ่านไปในช่วงแบบหลังจากนี้ไปอีกสามเดือนนะทุกอย่างก็จะลงตัวแน่นอนคนที่ว่างงานให้ไปสมัครงานมีโอกาสจะได้งานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ไพ่ยิปซีสรุปว่าการเงินยังดีนะคะเพราะว่าถึงจะมีปัญหาอะไรก็ตามอ่ะยังได้รับการช่วยเหลือหรือมีคนเข้ามาให้การอุปถัมภ์ด้านการเงินอยู่ยังแก้ไขปัญหาการเงินไปได้อย่างที่เรามองแล้วว่าการเงินจะค่อนข้างมีปัญหาค่าใช้จ่ายแล้วก็ไปควบคุมตรงส่วนนั้นแต่ถ้าคนที่เกิดปีกุนเนี่ยมีความคิดที่จะไปเดินเรื่องกับสถาบันการเงินถามว่าจะได้ไหมมีโอกาสจะได้แล้วก็ในเรื่องของปัญหาการเงินหรือธุรกิจที่มันติดขัดเนี่ยมันจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยังเกิดโอกาสหรือเปล่ายังเกิดโอกาสแน่นอนนะคะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เพียงแต่เดือนนี้เป็นเดือนที่เราจะต้องแบบวางแผนให้ดีเท่านั้นเอง ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดก็มีโอกาสนะไพ่ยิปซีบอกมีโอกาสในเรื่องของความรักนะคะ แต่มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่พบเจอกันในเรื่องของธุรกิจนะหรือผลประโยชน์ฉะนั้นคนโสดก็พัฒนากันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยความสัมพันธ์รักยังเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของงานหรือธุรกิจหรือเรื่องของทรัพย์สินมองว่าเป็นคู่ที่หนุนดวงกันแต่ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต้องไปปรับกันหรือเติมความหวานให้กันสักนิดนึงไม่งั้นมันจะมีแต่เรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆเลยนะคะแต่ถามว่าเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วรวยนะอยู่ด้วยกันแล้วทำมาหากินขึ้นไหมใช่ค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะไพ่ยิปซีก็สรุปว่าสุขภาพร่างกายในช่วงเดือนนี้ ให้ไปดูแลให้ดียังสามารถที่จะผ่านในเรื่องของปัญหาสุขภาพไปได้นะคะแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการอักเสบตามข้อมือต่างๆแต่มองว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีไม่ได้เสียหายอะไรโดยรวมแล้วยังดูแลได้นะหรือยังกลับมาฟื้นตัวได้แต่ก็ต้องใส่ใจตัวเองให้มากๆหน่อยเดี๋ยวเรามาดูนะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่อาจจะต้องมีเรื่องของการเรียนรู้หรือการพัฒนาในเรื่องของงานหรือธุรกิจหรือยังต้องประคับประคองนะคะในเรื่องของการทำงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริวารหรือผู้ใหญ่อาจจะเป็นต้องฝึกบริวารเข้ามาเรียนรู้กับเรื่องของงานหรือตัวเราเองเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปทำงานอย่างอื่นด้วยเพื่อที่จะทำให้เรื่องของธุรกิจการงานนะคะได้เกิดสภาพไหลลื่นแล้วก็จะเป็นช่วงเดือนที่เหมือนกับอาจจะต้องเปลี่ยนถ่ายในเรื่องของธุรกิจหรือเหมือนกับฝึกงานให้ลูกให้หลานน่ะเพื่อที่จะมารับช่วงต่อแบบนี้ก็ได้นะก็มองว่าการทำงานไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่เป็นช่วงเวลาที่ต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับผู้ใหญ่ในช่วงเดือนนี้เท่านั้นเอง ส่วนในเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขบอกว่าเนี่ยการเงินที่ถูกปฏิเสธไปอ่ะมีโอกาสที่จะกลับมามีโอกาสใหม่ๆอีกรอบหนึ่งคือบางทีอ่ะนะคะในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนบางอย่างอาจจะถูกปฏิเสธมาก่อนนะนะแต่ว่ามันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทำให้การเงินของเรายังเกิดการเคลื่อนไหวหรือเกิดความก้าวหน้าที่อาจจะมากกว่าเก่าด้วยซ้ำไปนะเรื่องปัญหาการเงินเรื่องของความเครียดเรื่องของความวิตกกังวลเนี่ยมองว่าการเงินหรือรายได้ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ดีอยู่นะถึงอาจจะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นน่ะหรือว่ามีเรื่องของการลงทุนใหม่ๆเข้ามาก็ยังถือว่าการเงินยังเกิดโอกาสนะคะแต่สิ่งที่อยากจะเตือนนิดนึงก็คือเวลาที่ลูกค้าเนี่ยนะคะสั่งสินค้านะคะหรือว่าเข้ามาใช้บริการเนี่ยควรที่จะให้มีเรื่องของการวางเงินมัดจำทุกรอบนะจะทำให้เรื่องของการเงินการทองเนี่ยไม่มีปัญหานะคะส่วนในเรื่องของความรักอาจจะมีคนเข้ามาพัวพันมากกว่าหนึ่งคนนะคะรวมถึงอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมาก่อนแล้วหรือมีลูกติดน่ะเข้ามาพัวพันฉะนั้นคนโสดเนี่ยอาจจะเป็นความรักที่ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะเป็นความรักที่ยังปรับกันได้นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ให้ระมัดระวังนะสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินรวมถึงเรื่องของการพูดคุยกันระยะใกล้ๆเรื่องของการติดเชื้อต่างๆนี่ต้องรอบคอบเป็นโรคคิดมากโรคกังวลใจเยอะไปรับฟังมามากแล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสมองช่วงบนด้วยรวมถึงมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของอากาศอักเสบนะคะที่หูอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นะคะถือว่าการทำงานยังไม่เคลื่อนไหวในทิศทางที่หวือหวาอะไรแต่ดวงชะตานี่ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือคือบางคนอยู่ในช่วงเวลาที่ฝึกฝนพัฒนาหรือเรียนรู้หรืออบรมงานหรือศึกษาอยู่ก็ได้ในเรื่องของงานหรือธุรกิจอันนี้มองว่าไม่เสียหายรวมถึงธุรกิจการงานอาจจะอยู่ในช่วงค่ำช่วงกลางคืนอันนี้มองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะไม่ต้องไปกังวลใจเยอะนะก็เรียนรู้หรือศึกษาไปก่อนหรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็เข้าหาผู้ใหญ่จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นการเงินนี้รายได้นี้อาจจะไม่หวือหวาอะไรแต่ดวงมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์อยู่ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดไม่โดดเด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันคนที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าเป็นคนที่ชอบศึกษาธรรมะหรือชอบปฏิบัติธรรมรวมถึงเรื่องของการนั่งสมาธิพัฒนาจิตหรือทำงานด้านนี้นี่ถือว่าถูกโฉลกนะคะแต่ถ้าไม่ได้ทำในเรื่องของอาชีพการงานหรือไม่ใช่คนที่ชอบในเรื่องของการศึกษาธรรมะอะไรเลยนะก็อาจจะต้องไปตรวจสอบดูในตำแหน่งของหิ้งพระว่าตัวเราเองเนี่ยทำให้หิ้งพระสะอาดหรือยังมืดไหมก็ไปปรับให้เกิดความสว่างรวมถึงเคยพูดจากับคุณพ่อคุณแม่ไม่ดีหรือเปล่าให้เข้าไปขอขมาลาโทษซะนะคะแล้วก็คนไหนที่ติดบนบานศาลกล่าวก็ให้ไปแก้นะคะคนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นี่ต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงานมีปัญหาไม่ราบรื่นติดขัดมีอุปสรรค แล้วก็อาจจะถูกล็อบบี้ในเรื่องของงานหรือธุรกิจด้วย ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงหรือปัญหาเงื่อนไขหรือการร่วมหุ้นลงทุน ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงนะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่โดดเด่น คนที่เข้ามาอาจจะไม่ใช่คนที่จริงใจอ่ะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ปัญหารักแทรกซ้อน ปัญหามือที่สาม สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ คนที่เกิดนะในช่วงนะคะวันอังคาร ธุรกิจการงานต้องระมัดระวังนิดนึง อาจจะถูกเลื่อน ถูกชะลอออกไป หรือว่ามีการถูกยกเลิกโครงการน่ะ อาจจะมีปัญหาไม่ราบรื่นนี้ต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ ส่วนการเงินเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่ มีค่าใช้จ่ายเยอะอะ ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครนะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีการซ่อมบ้านซ่อมรถด้วย คือเป็นเป็นเดือนที่เหมือนกับเงินมันเข้ากระเป๋าอยู่อะแต่ส่วนใหญ่แล้วมันมันออกไปเยอะอะนะคะ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินก็คือเรื่องของหนี้ซะมากกว่า หรือว่าผลเสียด้านการเงินมันค่อนข้างมาก ฉะนั้นการเคลื่อนไหวด้านการเงินนี่ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดไม่โดดเด่นเลย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยราบรื่นนะ สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดี ลักษณะเหมือนกับดวงค่อนข้างตกนะ ดวงการเงินอ่ะนั้นต้องไปดูในตำแหน่งของบ้าน ถ้ามีสิ่งไหนที่มันผิดปกติหรือสิ่งไหนที่มัน ไม่ค่อยที่จะถูกต้องก็คือรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวนี่ให้ไปแก้ซะนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนี้ถือว่าส่งผลด้านดีนะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะเรื่องของการทำงานด้วย ยังเป็นเดือนที่มีความสดใสเรื่องของการทำงานอยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังเข้ามาสบายๆ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรยังแก้ไขไปได้ แล้วก็ธุรกิจการงานยังทำให้เกิดรายได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนี่ต้องมองว่ามีเสน่ห์นะ มีคนเข้ามาคุยนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันก่อน หรือว่าอาจจะมีความรู้สึกที่พัฒนากันไปเรื่องของงานหรือธุรกิจเนี่ยคุยกันไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น หรือมีข่าวทางไกลมีคนมาเยือนด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดี เดือนนี้ก็เด่นเรื่องงาน การประสานงานกัน สองถึงสาม คน หรือการขยายธุรกิจการงาน หรือการขยายสาขา การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ค่อนข้างส่งผลดีนะคะ แล้วเกิดประโยชน์ด้วย ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงานนะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนี่มีคนเข้ามาคุยมากกว่าหนึ่งคน ให้ระมัดระวังจะไปรักคนที่มีเจ้าของ หรือมีการคบซ้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดี แต่ก็จะมีเรื่องของปัญหารักแทรกซ้อนเหมือนกัน อันนี้ให้ไปปรับหรือไประวังนะคะ ก็มองว่าคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยอาจจะเด่นเรื่องของงานหรือธุรกิจ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นะ เป็นเดือนที่อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ ปัญหาความจู้จี้จุกจิก หรือปัญหาความไม่ชอบเนี่ยบางคนแบบงาน อันนี้ไม่ชอบ ตำแหน่งนี้ไม่ชอบไม่อยากทำนะ ฉันต้องไปควบคุมตรงส่วนนี้นะคะ แต่เดือนนี้มองว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดีอยู่ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะ ก็ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือเป็นเดือนที่ต้องร่วมงานกับคุณผู้หญิงหรือต้องปรับเป้าหมายแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องงานของธุรกิจให้มากที่สุดส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิก หรือค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นบ้างแหละแต่มองว่ายังควบคุมได้นะคะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดไม่โดดเด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความสัมพันธ์รักต้องปรับกันนะความรักไม่หวานชื่นและความสัมพันธ์ไม่ได้ดั่งใจ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นี้ต้องระมัดระวังการทำงานจะติดขัดไม่ราบรื่นอาจจะถูกกดดันนะคะถูกบีบนะคะหรือมีปัญหาความขัดแย้งภายในองค์กรเนี่ยหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนการยกย้ายหรือบางคนที่ถูกยกเลิกสัญญาเลยนะซึ่งทำให้เรื่องของงานหรือธุรกิจไม่ค่อยดีเลยบางคนมีความคิดที่อยากจะลาออกจากงานก็ยังออกไม่ได้นะมันยังกลัวๆกล้าๆนะคะคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันสูงมากๆฉะนั้นการทำงานจะมีปัญหาให้ต้องเหนื่อยส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมากนะเดือนนี้ห้ามค้ำประกันเหมือนกันนะแล้วก็ในเรื่องของความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์แล้วก็ปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความต้องระมัดระวังส่วนในเรื่องของความรักคนโสดไม่โดดเด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาจะมีปัญหาชีวิตรักชีวิตคู่กัน ต้องปรับกันให้เยอะๆหน่อยความระแวงสงสัยเรื่องของความไม่เข้าใจกันนี่แหละนำไปสู่ในเรื่องของการทะเลาะวิวาทหรืออาจจะใช้กำลังกันเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่เราต้องแบบใจเย็นๆนะคะ สงบจิตสงบใจอ่ะพูดให้น้อยที่สุดนะคะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังนะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีกุนนะคะมองว่าเดือนนี้อาจจะมีความกังวลใจแล้วก็อิทธิพลของไพ่ที่เสียหายเข้ามาเนี่ยมันก็ยังเข้ามากระทบอยู่นะหลายๆเรื่องถ้าเรามองโดยรวมเนี่ยมันก็ บางคนก็อยู่ในวันที่ดีก็มีโอกาสที่ดีแหละปัญหาเข้ามามันเกิดโอกาสบางคนที่มีไพ่เสียหายไปทับเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็ทำให้ชีวิตผิดพลาดได้เหมือนกันฉะนั้นการรับฟังในเรื่องของดวงชะตาให้รับฟังอย่างมีสติแล้วก็นำไปปรับใช้นะคะก็จะทำให้เกิดประโยชน์มากๆเลยนะวันที่เป็นวันที่ดีวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่นเกิดความสำเร็จก็คือวันพุธ วันพฤหัส วันอาทิตย์ วันศุกร์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือ วันจันทร์อังคาร แล้วก็วันเสาร์ค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ